แปลไทยโดยเพจ แปลจนดังเดาะ v.2 ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ เอ่อรุ่นพี่เรียกผมมามีเรื่องอะไรเหรอครับ วันนี้อู่เหยาเหยามาหาฉันนะสิ เธอบอกกับฉันว่า เธอบอกว่าเธอแอบชอบฉันนะสิ หลังจากนั้นเธอก็บอกเหตุผลหลายอย่างที่บอกว่าเธอกับฉันไม่ควรคบกันน่ะ เออเป็นอะไรหรือเปล่า เออไม่ไม่ไม่เป็นไรครับรุ่นรุ่นพี่ครับ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ รู้อยู่แล้วล่ะ มันควรจะเป็นข้ออ้างเพื่อปฏิเสธผู้หญิงใช่ไหมล่ะ ครับ ตามนั้นเลยครับ ดีนะที่รุ่นพี่เป็นคนฉลาด คิดไม่ออกเลยว่าถ้ารุ่นพี่เข้าใจผิดไปด้วยมันจะเป็นยังไงเนี่ย ผมเสียใจอย่างสุดซึ้งครับ ที่ต้องใช้รุ่นพี่เป็นไม้กันหมานะครับ รุ่นพี่ช่วยยกโทษให้ผมเถอะนะครับ ที่ฉันเรียกเธอมาเพราะฉันมีเรื่องจะถามเนี่ย รุ่นน้องไปเฉียว เธอจะเป็นแฟนกับฉันได้ไหม นี่เป็นการแกล้งกันรูปแบบใหม่กันเหรอ ถ้าเกิดปฏิเสธรุ่นพี่ไปแล้วก็รุ่นพี่จะมองว่าเราเป็นคนหยิ่งไหมนะ ไม่สิ คิดดูดีแล้วทุกคำพูดของรุ่นพี่ไม่ต่างจากคำพูดของเทพเจ้าเลย ถ้าเกิดว่าเราปฏิเสธไปแล้วก็รุ่นพี่เกิดอารมณ์เสียขึ้นมาพรุ่งนี้เราถูกฆ่าตายจะทำยังไงล่ะ เอ้ย เดี๋ยวรุ่นพี่ล้อผมเล่นใช่ไหมครับ ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ ฉันหมายความว่าอยากให้เธอแกล้งเป็นแฟนหลอกๆของฉันนะ แกล้งเป็นแฟนเหรอครับ ใช่แล้วแกล้งเป็น อูเหยาๆไม่ยอมแพ้เรื่องของเธอหลังถูกปฏิเสธไปใช่ไหมล่ะ วิธีที่ง่ายที่สุดคือการที่เธอต้องหาใครสักคนมาเป็นแฟนของเธอ ใครมันจะไปปฏิเสธกันล่ะครับ ว่าแต่ทำไมรุ่นพี่ถึงยอมช่วยผมงั้นเหรอครับ คือว่ามันค่อนข้างอธิบายยากนะ นี่เป็นเพียงข้อเสนอเท่านั้นแหละ รุ่นน้องไม่จำเป็นต้องเก็บไปคิดมากก็ได้ เอาเป็นว่าวันมะรืนนี้นะ ฉันจะรอฟังคำตอบของเธออยู่ที่นี่นะ ครับ ตีดตีดเออ แบลบแบลบ <laughs> อ้ายแต่งตัวบ้าอะไรของเธอเนี่ยไปลูก เมื่อคืนพี่ไม่อาบน้ำก่อนนอนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วไหนจะกอบตาหมีเป็นด้านนั่นอีกน่ารังเกียจจริงๆ ขอโทษด้วยแล้วกัน ไม่เป็นไร มันหอมดีนะคะ ฮะ ไม่ต้องเลยบ้อง พี่จะไปแปรงฟันเดี๋ยวนี้แหละ แล้วก็ไม่ต้องมาเกาะด้วย นี่คุณน้องสาว บอกไปแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาเกาะนะ พี่ชาย พี่จะเย็นชากับหนูแบบนี้ไม่ได้นะ พี่ไม่คิดจะให้หนูได้สัมผัสไออุ่นจากพี่บ้างเหรอคะ เฮ้ยเลิกพูดเรื่องไร้สาระได้แล้วเว้ย แม่คะ พี่ก็ดูหนูก็พี่ก็เปลี่ยนไปค่ะ ดาดาดาอาหารเช้าสุด lovely จากน้องสาวมาแล้วล่ะค่ะ อร่อยใช่ไหมอืม ก็พอกินได้แหละ นี่คุณน้องสาว พี่มีเรื่องอยากจะถามเธอหน่อยนะ ว่าอะไรล่ะคะ ตอนอยู่โรงเรียนจะโดนสารภาพรักบ่อยใช่ปะ อ่าก็พอมีแล้วค่ะ ปกติตัวปฏิเสธยังไงเหรอ เคยมีกรณีที่ว่าปฏิเสธไปแล้วตามตื้อไม่เลิกบ้างไหม ก็หนูบอกไปว่ามีแฟนแล้ว แล้วถ้าเขาบอกว่ายังไม่เชื่อ เออหนูก็รูปพี่ก็ดูนะคะ จะสายแล้วหนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ อย่าลืมล้างจานด้วยล่ะพี่ชาย อืมงั้นก็เหลือแค่ทางเดียวแล้วสินะ อีตาป้านั่นมาช้าชะมัด อืม เอ๊ะเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย เอออูเหยาเหยาเองเหรอ ลาก่อนไปแล้วนะ เอ๊ะ แต่งตัวแบบนั้นเพราะอยากล้างซวยเรื่องเราไปเสร็จเมื่อวานแน่แน่ๆไปเฉียวหยุดนะ เฮ้ยฉันบอกว่าผึก ให้หยุดยังไงล่ะยะ เออ นี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ยล้อกันเล่นหรือไงฟะ อันนี้มันเป็นการแสดงร่วมกันของเทศบาลคิวโดไม่ใช่เหรอ แล้วเธอจะมาลากฉันไปด้วยทำไมเนี่ยโธ่เธออุตส่าห์ลำบากลางานให้นายแล้วก็พานายมาเดทกับฉันเลยเนี่ย ใครอยากมากระเดทกับเธอกันนะ ไม่มีเรียนเช้าหรือไงนะเอ๊ะ ไอ้เปียกขยะนั่น ใครอะ ดาริง ขอบคุณที่มาส่งเขานะตัวเอง เดี๋ยวตัวเองไปรอเขาอยู่ที่หลังเวทีนะฮะอยู่ๆก็พูดอะไรของเธอนะอูเหยาๆ หีขยะแขยงเป็นบ้าเลย <laughs> ไปเฉียวเส้นนายไม่ให้ความร่วมมือกับฉันแล้วก็นะจะจับนายไปตำเป้าซ้อมยิงธนูเลยเคยดูสิ ฉันต้องไปเตรียมตัวแสดงแล้วล่ะเดอลิง เออเออโชคดีนะที่รักผมผมจะรอคุณอยู่ด้านหลังเวทีนะ แสดงหวยใช่ไหม โทษทีนะ เอ๊ะ นายคงจะเป็นรองประธานนักเรียนที่โรงเรียนของเหยาๆสินะ เออ ฉันหลินพูดนะเหยาๆพูดเรื่องของนายฉันฟังเยอะเลยล่ะ สวัสดีครับทำไมรู้สึกลางสังหรณ์แปลกๆวะ วันนี้นายลำบากมากเลยสินะ นายคงจะถูกเหยาๆลากให้มาด้วยกันสินะ ให้ฉันช่วยส่งนายกลับไปไหมล่ะ นึกแล้วเจ๊ว่าหมอนี่ต้องเป็นคนไม่ดี มีหน้าล่ะเหยาๆถึงได้แสดงท่าทางรังเกียจหมอนี่นะ <laughs> เออไม่ต้องกังวลไปหรอก เดี๋ยวฉันจะช่วยอธิบายกับเหยาๆเองว่านายมีธุระด่วนเลยต้องขอกลับก่อนนะ เออผมว่าคุณเข้าใจผิดอยู่นะ ผมมาที่นี่ฐานะนักเรียนของโรงเรียน ส่วนเรื่องที่คุณจะช่วยส่งผมกลับไปนะ มันไม่จำเป็นหรอก อีกอย่างนะ นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องของคุณ ผมไปละ <laughs> หวัดดีไปก่อนเถอะ อย่าคิดว่าแค่นี้ฉันจะยอมเหรอ <laughs> ปัก เมื่อไหร่ก็จะได้จะจบเด้อเฮ้ย เฮ้ย เออคิดแล้วเคล็ดลับประชิดชายหนุ่มที่วิธีมัดใจชายหนุ่ม เออนี่มัน ฮะ อย่าไปแคร์แม่มดนั่นเลยนะคะเอ๊ะนั่นน่ะมันมีดีแค่หน้าตาเลยนะ ช่างมันเถอะนะเรื่องเล็กน้อยๆเอง เรื่องเล็กน้อยเนี่ยนะคะ ผู้หญิงหน้าด้านแบบนี้มันต้องถูกสั่งสอนให้หลาบจำค่ะ เอานะ อย่างน้อยให้ฉันตบสั่งสอนยายนั่นหน่อยเถอะนะคะ อย่าเลยเธอไม่จำเป็นต้องทำเพื่อฉันขนาดนั้นก็ได้ รุ่นพี่ก็เป็นซะแบบนี้ยายนั่นกำลังหลอกรุ่นพี่อยู่นะคะ อย่างน้อยก็ให้พวกเราเอาคืนยายนั่นในส่วนของรุ่นพี่เถอะค่ะ โมนั่นนี่ดะ ทำลับล่อๆอะไรอยู่ตรงนั้นเหรอ อีเพียบเลยสิจะกำลังแอบฟังพวกนั้นอยู่นะ น่าสงสัยจริงๆนี่นายมีนิสัยชอบแอบฟังคนอื่นคุยกันแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย พวกนั้นกำลังนินทาเธออยู่ต่างหากเล่า รู้อะไรไหมผู้หญิงที่นายมองได้นะมีแต่ฉันเท่านั้นแหละนะ เออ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  ในเมื่อวันนี้นายทำตัวดีกับฉัน งั้นฉันจะให้นายใส่ถุงเท้าให้ฉันเป็นรางวัลก็แล้วกัน อ่ะรีบใส่ซะสิ เออเออ อะไรเท้าฉันมันไม่สวยหรือไงยะ หรือว่านายกล้าเมินรางวัลที่ฉันให้กันยะ เออเออแต่กำลังเข้าใจผิดฉันอยู่นะเอ๊ะเอ๊ะ ฉันไม่ได้เป็นพวกคลั่งไคล้ ว่าไงคะ เปล่าครับ รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆที่ได้สวมถุงเท้าให้เท้าสวยๆของเธองั้นเหรอ แต่ว่านะขอบใจนายมากเลยนะที่ยอมมากับฉันนะ ว่าแต่นะเรื่องเจ้าหลินกู้นะ หืม นายหึงฉันเหรอ เมื่อวาน เดี๋ยวๆวันนี้เธอพอจะมีเวลาว่างบ้างไหม หลินกู้เป็นสมาชิกชมรมยิงธนูของโรงเรียนอื่นที่ชอบเข้ามายุ่มย่ามกับฉันอยู่บ่อยๆเธอว่างอยู่ใช่ไหมล่ะ โดยเฉพาะเมื่อวานที่สถานที่จัดการแสดง เธอรอฉันอยู่ละสิท่า หมอนั่นน่ะจงใจแต้อ่างฉัน ฉันก็เลยตบหน้าหมอนั่นไปป๊าบหนึ่งนะสิ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าหมอนั่นไปโกหกอะไรไปบ้างแต่จากที่ดูวันนี้เหมือนจะมีคนเกลียดเข้าไส้หลายคนเลยล่ะ ไม่นึกเลยว่าเบื้องลึกเบื้องหลังจะเป็นแบบนี้ แล้วเราเจอ หืม คาเฟ่ นี่แกล้งหลับเหรอ หืม ฮะ นี่เขากำลังจะ ฟุบเอ้ยเดี๋ยวได้ไปเชียว อะไรนอนไม่หลับเหรอ อะไรเล่า นายนี่มันไม่เข้าใจหัวใจของสาวน้อยซะเลยนะ เห็นผู้หญิงนอนหลับตาหวานแบบนี้ทำไมไม่อุ้มท่าเจ้าหญิงเลยยะ คงจะเลียนแบบมาจากนิตยสารพวกผู้หญิงนั่นนะสิท่านะ เขาเห็นแล้วเหรอเออนาย อีแต่ทึ่มเอ้ย ฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว เชิญนายกลับไปโรงเรียนคนเดียวเถอะอย่าเชอะ ยายบ้องเอ้ย ถึงหมอนั่นจะโกหกพวกผู้หญิง แต่ก็ไม่ดูเหมือนว่าเขาจะคิดจะเอาเรื่องเลยแฮะ หมอนั่นคงจะไม่อยากให้ผู้หญิงสามคนนั่นมารังแกเหยาๆละมั้ง ไม่สิเราหลงกลหมอนั่นแล้ว เจ้าหมอนั่นน่ะ ทุกอย่างต้องเป็นแผนที่หมอนั่นวางเอาไว้แน่ๆ แล้วเราก็หลงกลหมอนั่นเข้าเต็มๆเลย หมอนั่นกำลังรอจังหวะที่เราหอกห่างจากเหยาๆอยู่ เหยาๆคงจะรู้ตัวดีสินะ ว่าพวกฉันมาหาเธอทำไมนะ อะไรของพวกเธอยะ ฉันไม่อยากจะรู้จักพวกเธอเลยนะ เพี้ย ตอแหล ตบนี่ถือว่าล้างแค้นแต่รุ่นพี่หลินกู้ <laughs> ยังกับในละครเลยนะ เขาว่ากันว่าพวกขยะชอบรวมตัวกันมาเป็นฝูงนี่นะ แกว่าใครขยะฮะ แน่นอนอยู่แล้ว ก็เธอกับไอหลินนั่นไง ที่เป็นขยะนะ ปากดีนะหนึ่งนี่ ฟุบ เอ๊ะ เธอชอบถูกหลอกใช้นักหรือไง ที่ทำนี่ก็เพื่อรุ่นพี่หลินกู้สินะ นี่ไม่ใช่เรื่องของนายอย่ามาสอดยะ มองอะไรยะ ไปเฉียว เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนายเลยนะ นายไปเถอะ อืม ไปกันเถอะ เอ๊ะ เออ เฮ้ เรียงเคลียร์กันไม่เสร็จเลยนะ คิดว่าจะจะปล่อยตัวไปง่ายๆหรือไงยะ เฮ้ย ออกมาได้แล้วหลินกู้ เลิกแอบดูได้แล้ว ยิ่งทำยิ่งน่ารังเกียจยิ่งกว่าเดิมอีกนะ นายก็พูดเกินไปรองประธานไปเฉียว แอบดูอะไรกัน ฉันแค่บังเอิญผ่านมาเฉยๆเองนะ พวก เออเออ เออเออบัดนี้สำหรับเรื่องชั่วๆที่แกทำ แต่เกิดว่าฉันเห็นหน้าแกอีกครั้ง แกโดนหนักกว่านี้แน่ เข้าใจไหม แกแกแก ฉันอัดคลิปวิดีโอความเร็วที่แกทำกับเหยาๆไว้หมดแล้ว จะไม่มีครั้งหน้าอีกแล้วครับผม สาบาน ทำอะไรนะคะรุ่นพี่ เสียดายจริงๆ สภาพอย่างกับหมาขี้แพ้ ผู้หญิงพวกนั้นชอบหมอนั่นตรงไหนกันนะ เอานี่ อะไรเนี่ย ประคบหน้าที่บวมไง นายอยากให้หน้าหล่อๆของนายเสียโฉมหรือไงยะ ว่าแต่นายรู้ได้ไงว่าหลินกู้เป็นคนบงการผู้ผู้หญิงนั้นอยู่เบื้องหลังนะ เจ้าหมอนั่นน่ะแกล้งทำเป็นน่าสงสารแล้วก็ให้พวกผู้หญิงนั้นมาแก้แค้นให้ไง ก็เหมือนกับในการ์ตูนนั่นแหละ อืม งั้นเองเหรอ งั้น นายก็คงสวมบทเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวมาช่วยเจ้าหญิงสิท่า ไม่ใช่ฮีโร่ต้องรักษาความสง่างามอยู่ตลอดหรือไงจะทำอะไรของนายนะ ฉันตัดสินใจแล้ว แต่นี้ต่อไปนายคือฮีโร่ของฉัน รับผิดชอบฉันด้วยล่ะ คุณฮีโร่ <laughs> อย่าหนีนะยายอีตาบ้า เฮ้ยวิ่งมาแบบนี้จะเป็นอะไรไหมล่ะเนี่ย แอบแชทกับสาวที่ไหนอยู่ล่ะคะคุณพี่ชาย ชงเช็ดอะไรเล่า พี่ซื้อของออนไลน์อยู่ต่างหากเล่า ร้อนตัวแบบเนี้ยยิ่งน่าสงสัยนะ จืดเอ๊ะ ประมาทเกินไปแล้วเอามานี่นะอ้ายพี่คิดว่าฉันจะหลงกลพี่หรือไง เออไม่อย่านะ คือว่าคุณน้องเอ๋ยหุบปากนะ รหัสบัตรเป็นวันเกิดเราด้วยแฮะ คอยดูนะถ้าใช่กับสาวอื่นจริงๆแล้วก็พี่เจอดีแน่ อ่ะไปซื้อของออนไลน์จริงๆด้วยแฮะ แต่ว่านะ เดี๋ยวฉันจะเก็บมือถือพี่ไว้ก่อนแล้วกัน ฟุบ ฟุบ ฮะ เออเออแม้ก็ก็ก็พี่ว่าเรา ไอ้นั่นไงล่ะเราทำไอ้นั่นก็ได้นี่นะ อะไรเล่า ก็เออ แล้วไงลงเอยเป็นแบบนี้ฟะ จะเริ่มแล้วนะคะ ลูลู เราเป็นพี่น้องกันนะน้องพี่ว่าอันเด็กแบบนี้มันออกจะ พูดอะไรอย่างนั้นพี่ชายสุดที่รักนี่นะ หนูก็แค่แก้หวยพี่เองนะ น้องไม่เห็นว่ามันจะเป็นงานเด็กที่แปลกอย่างที่พี่ว่าเลยนะ ฮู ฮู ฮะ เออลูลู เออมีอะไรล่ะคะ พี่ว่าพี่หันอีกข้างดีกว่า คิดว่าจะส่งข้อความหายายจิ้งจอกพี่ก็เลยกลัวว่าน้องสาวบราคอนจะเข้าใจผิด พี่ว่าใครเป็นบราคอนฮะโอ้ย ไปเชียวกลับมาฉันเดี๋ยวนี้เลยนะรองประธานจ้ากินข้าวหรือยังเอ่ยเอ้ยที่บ้านก็ปวดหัวพอละเจ้านี้ก็พอๆกันเลย ไปลูกพรุ่งนี้พี่ไปไปเรียนได้ไหมเนี่ย พรุ่งนี้วันเสาร์นะพี่เอ๊ะ อย่าบอกนะพี่พี่ลืมว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะ พูดง่ายๆก็คือ พี่ลืมแล้วสินะว่าหนูมีแสดงพรุ่งนี้นะ ประกวดเต้นรำเยาวชนใช่ไหมล่ะอย่าเพิ่งโกรธนะคุณน้องพี่ไปแน่นอน แล้วก็นะที่พี่บอกว่าอยากลาโรงเรียนวันเสาร์นะเพราะว่าพี่ให้ความสำคัญกับการประกวดของเธอไง จะไปแน่นะ แน่นอน งั้นหนูไปนอนก่อนนะเจอกันพรุ่งนี้นะคะพี่ชายเออโอเค ประธานรองประธานจ้ากินข้าวหรือยังเอ่ยทำไมอ่านแชทแล้วไม่ตอบล่ะยุ่งอยู่หรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเมินฉัน เปล่าครับผมไม่ได้เมินประธานมีอะไรหรือเปล่าครับวันเสาร์พรุ่งนี้นะ ประธานเหนื่อยจากการมาเยอะแล้วไม่ใช่เหรอครับงั้นประธานพักผ่อนดีกว่าเจอกันวันจันทร์นะครับ แหมเป็นห่วงกันด้วยเหรอเนี่ยน่ารักจริงๆเลยนะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันไปเล่นที่บ้านเธอละกันเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะฮิ ชิบหายแล้วไง ถ้าเกิดว่าไปลูกเห็นประธานมาบ้านเราพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ เฮ้ย พี่ชายหนูอยู่ที่โรงละครแล้วนะ เดี๋ยวฉันไปซ้อมก่อนนะ อย่าลืมมาดูล่ะ โอเค เฮ้ยอย่าจิ้งจอก ดีนะที่ไปลู่ล่วงหน้าไปก่อนนะ ดีนะที่คิดวิธีรับมือทันแค่ไปลู่ไปก่อน ส่วนตัวเองก็ออกมาจากบ้าน <laughs> เรานี่มันอัจฉริยะจริงๆ นี่จ้ากาแฟขอบใจ <laughs> เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยไอความรู้สึกคุ้นเคยนี่บันอรุณสวัสดิ์จ้า รองประธาน ปะปะประธาน